สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำวุ้นอัญชันสาคูกะทิสด เป็นเมนูขนมหวานที่อร่อยอีกหนึ่งเมนู อยากให้ทุกคนไปลองทำกันดูค่ะ บอกวิธีทำอย่างละเอียด ดูจบคลิปทำตามได้เลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำในส่วนของตัววุ้นกันก่อนค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไป เสร็จแล้วก็คนให้ผงวุ้นกระจายตัวดีค่ะ ในส่วนของผงวุ้นนะคะ ยี่ห้อก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะ พอคนจนผงวุ้นกระจายตัวดี เราก็จะแช่ไว้ในน้ำแบบนี้ สามสิบ นาที เพื่อให้ผงวุ้นของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ในช่วงที่เรารอให้ผงวุ้นครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำดอกอัญชันกันค่ะ ก็ตั้งหม้อ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยดอกอัญชัน ในวันนี้เราใช้เป็นดอกอัญชันสดค่ะ ใครจะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งก็ได้นะ จากนั้นใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดไฟ เราจะใช้เป็นไฟแรงนะคะ ต้มไปจนกว่าน้ำดอกอัญชันจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำดอกอัญชันมาจนเดือดแล้วนะคะ สีดอกอัญชันก็ออกมาดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำไปเทผ่านกระชอนตาทีค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักวุ้นของเราไว้ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำดอกอัญชันมาผสมค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าสีดอกอัญชันจะเป็นสีฟ้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีม่วง โดยการใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเสร็จก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ก็จะสังเกตว่าสีดอกอัญชันของเราเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนคนไหนที่ชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของสีผสมอาหารได้ค่ะ พอเราได้สีดอกอัญชันตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำในส่วนของตัววุ้นกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นหม้อใบเดิมนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ พอเทน้ำดอกอัญชันที่เราผสมวุ้นลงไปเสร็จ เราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องคนตลอดเวลา และจะต้องคนให้ถึงก้นหม้อค่ะ เพื่อไม่ให้วุ้นของเราติดก้นหม้อนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มมาจนน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะว่าวุ้นของเราสุกดีหรือยังค่ะ ก็ให้เราสังเกตที่ทัพพีนะ ถ้าไม่มีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเราสุกดีแล้วค่ะ แต่ถ้าในขั้นตอนนี้ยังมีลักษณะเหมือนเม็ดทราย ก็แสดงว่าวุ้นของเรายังไม่สุกดีนะ ก็ให้เราคนไปจนกว่าวุ้นของเราจะสุกดีค่ะ พอต้มจนวุ้นสุกดีเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ในส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ขอแนะนำเล็กน้อยนะคะ ถ้าวุ้นยังไม่สุก อย่าใส่น้ำตาลลงไปเด็ดขาดค่ะ เพราะในส่วนของน้ำตาลจะไปรัดเม็ดวุ้นของเราไว้ไม่ให้สุกนะ ดังนั้นอย่าเพิ่งใส่ลงไปค่ะ รอให้วุ้นของเราสุกดีก่อนนะคะ ค่อยใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส เสร็จแล้วเราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนขนาดก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ พอเทวุ้นลงไปหมดแล้ว ถ้าสังเกตว่ามีฟองอากาศแบบนี้ก็ให้ตักออกให้หมดเลยนะคะ เพราะฟองอากาศพวกนี้จะทำให้หน้าวุ้นของเราไม่เรียบเนียนนะ ดังนั้นแนะนำให้ตักออกให้หมดเลยค่ะ พอตักฟองอากาศออกหมดแล้วเราก็จะพักไว้ให้วุ้นเซตตัวก่อนค่ะ ในช่วงที่เราพักวุ้นให้เซตตัว เราก็จะมาทำในส่วนของสาคูกันค่ะ อันดับแรกก็ตั้งหม้อจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป ใบเตยมัดใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงนะคะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา โดยในขั้นตอนนี้เราจะปิดฝาหม้อไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เปลืองแก๊สค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นดอกอัญชันสดนะ ใครจะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ต้มต่อค่ะ เพื่อให้น้ำดอกอัญชันได้ออกมาดีนะคะ พอเราต้มดอกอัญชันมาได้สักพักเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ตอนนี้สีดอกอัญชันก็ออกมาดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระชอนตาถี่นะคะ ในการตักดอกอัญชันออกให้หมดเลยค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปเทกรองก็ได้ค่ะ อันนี้เอาตามสะดวกของตัวเองเลยนะ พอตักดอกอัญชันออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำสาคูเม็ดเล็กสีขาวเทใส่ลงไปค่ะ ในส่วนของเม็ดสาคูแนะนำให้ทยอยเทใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวค่ะ เพราะจะทำให้ตัวสาคูจับตัวกันเป็นก้อน พอใส่ลงไปเสร็จเราก็จะคนให้เม็ดสาคูของเรากระจายตัวกันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาคนนานนะคะ คนพอให้เม็ดสาคูแยกตัวกันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางต้ม สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มเม็ดสาคูมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูค่ะว่าเม็ดสาคูของเราสุกดีหรือยังนะ ในขั้นตอนนี้เม็ดสาคูของเราก็จะสุกใสเป็นตากบแบบนี้ค่ะ ส่วนคนไหนที่ชอบให้เม็ดสาคูสุกมากกว่านี้ ก็สามารถต้มต่อได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนสีน้ำดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง โดยการใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จก็คนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอคนผสมเข้ากันดี เราก็จะปิดฝาหม้อ จากนั้นก็พักไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้เม็ดสาคูได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่เม็ดสาคูครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยค่ะ เม็ดสาคูของเราก็สุกใสแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างสาคูสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก็จะสังเกตว่าเม็ดสาคูของเราสวยมากเลยนะคะ ในส่วนของสีเม็ดสาคู ถ้าใครต้องการให้สีม่วงสดกว่านี้ ก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นสีดอกอัญชันนะคะ ก็จะมีสีเข้มประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะพักเม็ดสาคูไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ตอนนี้วุ้นอัญชันก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดแบ่งชิ้นค่ะ ในส่วนขนาดของชิ้น อันนี้ก็ให้เราตัดแบ่งได้ชิ้นตามต้องการเลยนะคะ ใครชอบชิ้นเล็กใหญ่ประมาณไหนก็ตัดได้ตามความชอบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัดแบ่งชิ้นวุ้นอัญชันของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ขนาดชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ และในส่วนของสีอัญชันก็สวยกำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ก็ตั้งหม้อค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องนะ ก็จะมีความเข้มข้นค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อตัดความเข้มข้น ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่มีเลยนะ เสร็จแล้วใส่ใบเตยมัด เราก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะ เอาตามสะดวกที่มีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดแก๊ส ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็คนไปจนกว่ากะทิของเราจะร้อนขึ้นมา ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำกะทิเราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ ต้มพอให้น้ำกะทิของเราร้อนก็พอค่ะ และที่สำคัญในขั้นตอนนี้อย่าใช้เป็นไฟแรงนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนร้อนและมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้วุ้นอัญชันกะทิสดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ในส่วนของรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดีค่ะ ส่วนใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ และในส่วนของตัววุ้นอัญชันนะคะ ก็จะมีความนุ่มเด้งอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ